ต่อไปกันต่อ
รถขนาดจะไปสิได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งปิ้วไปแล้ว
ทางผลบ่มีหยังทางผล <coughs> อย่างนั้นทางนั้น
พาลงภูเขาลูกที่สองไปที่สถานีสุดท้ายทุ่งแสนกวางนะครับ ที่ว่าเดินออกมาตามถนนให้เราจับได้สัมผัสได้ลูบหัวเล่นได้ ด้านหน้าเราทำเป็นสะพานลูกระนาดไว้เพื่อไม่ให้กวาง เข้าได้หรือว่าออกได้นะครับขาตกลงไปในร่องทำให้ขาหักเขาจะไม่กล้าข้ามออกมาเลย เขาจะปล่อยให้กวางเดินตามถนนเส้นนี้แหละนะครับ ด้านในนี่แหละ ซ้ายมือเราเขาเรียกว่ากวางซิก้า ตัวผู้จะมีเขาตัวเมียไม่มีเขานะครับพวกกวางนะ ตั้งท้องเจ็ดถึงแปดเดือนออกลูกครั้งละหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้จะมีแต่ตัวผู้นะครับ เพราะว่าตัวเมียอยู่ด้านล่างเราต้องแยกออกไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกลูกมาเยอะกินอาหารไม่อิ่มเขาจะกินกาบไม้ตามต้นไม้ทำให้ต้นไม้ตาย นี่แหละสาเหตุที่เขาแยกกันไว้ ซ้ายมือเราตรงนี้ตัวสีขาวสีแดงเก้งเผือกเก้งแดงแถวภาคอีสานเขาเรียกว่าฟานนะครับ นี่เรามาก้อยกินลาบกินสมัยก่อนก้อยฟานการฟอย
อืม
โหม่วนเลย
เดี๋ยวนี้เป็นสัตว์สงวนแล้วนะ ขวามือเรากวางดาวนะครับ พวกกวางปีนึงเขาต้องหลุดขนต้องหลุดออกนะ พอหลุดออกแล้วก็จะงอกขึ้นมาใหม่เหมือนกวางดาวตอนนี้แหละ เขามันงอกยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซ้ายมือเรากวางซิก้า ตัวเมียนี่ตัวเมีย ที่ให้ดูเล่นเป็นตัวผู้และตัวเล็กกวางเนื้อทราย
โอ้เลี้ยงเลี้ยงแบบได้
จับได้สัมผัสได้ลูบหัวเล่นได้เลย ตรงนี้พวกเราจะลงกันไหมครับ สุดท้ายท้ายสุด
ไม่ไม่ไม่
บ่ละครับ ไปรถ
บอบอไปน้ำรถกันนะ
ถ้าไม่ลงไปต่อนะครับ
บ่อยากนั่งรถคันอื่นหรอกนั่งน้ำเจ้าม่วนเด็
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะรถเหมาเนาะบ่ขึ้นบ่ลงเลย
เออ อย่าอย่านั่งกับเจ้าผู้เดียวไอ้ว่าม่วน
กูประกล้าลงขยาประทานแล้วโดนโทษ นี่ครับเนื้อทรายครับกวางเนื้อทรายกวางซิก้าเนาะ
นั่นนี่อย่างนั้น ทางขวาอย่างนั้นทางขวา
ด้านหน้าเราเป็นสายพันธุ์ทางพม่านะครับขี้ตกใจไม่มีความมั่นใจในตัวเองจับปั๊บถีบปั๊บนะครับทางสวนสัตว์ก็เลยไม่ค่อยอยากให้นักท่องเที่ยวเดินลงมานะครับ
ที่ตกใจไม่มีความมั่นใจในตัวเอง มักคันแน่
สมัยก่อนปล่อยให้เดินตามถนนเส้นนี้แหละช่วงหลังนักท่องเที่ยวเดินลงมาเยอะโดนไปเยอะไงเขาเลยทำเป็นร่องเหล็กซ้ายมือไว้ไม่ข้ามมาถนนแล้วเห็นไหมครับกวางมากวางป่าตัวใหญ่นะพวกนี้ ตรงไหนที่มีตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันแบบนี้แสดงว่าใกล้หมดแล้วใกล้สูญพันธุ์แล้วนะ
ก็แค่สูญพันธุ์แล้ว
เขาก็เลยเอาตัวผู้มาอยู่ด้วยเพื่อเพิ่มสมาชิกขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าตัวผู้ตัวหนึ่งจะสามารถมีเมียได้สามสิบตัว
อืม
ครับพวกกวางนะ
มีเมียได้สามสิบตัว
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ก็ดีแต่ว่าเมียได้สามสิบตัวไหม
แต่เป็นคนถ้าไปหาเงินใส่เนาะ
เก่งเนาะ
ส่วนทางด้านขวามือครับ ใบหูจะใหญ่นะพวกนี้ใบหูจะใหญ่กวางบาลาสิงนะนี่ตัวเมียนอนอยู่ตรงนี้ ตัวผู้อยู่ใต้สะพาน แยกไว้ก่อนร้อนเยอะแล้วนะครับ ตอนนั้นเราละองค์ละมั่งนะครับละองค์เป็นตัวผู้มีเขาละมั่งตัวเมียไม่มีเขานะครับ ตรงนี้จะมีแต่ละมั่งตัวเมียนะครับ พวกนี้ชอบรังแกเด็กนะครับชอบรังแกเด็กเห็นเด็กเดินตามถนนไม่ได้เราวิ่งชนเลย มีใครไม่เชื่อผมไหมว่าจับปั๊บถีบปั๊บเลยเอาไหมล่ะครับ
บ่บ่
ไปจองเฮ้ย
โอ้
มึงจองห้องกับแก
โอ้หูตั้ง
เอาไปก่อน
หูตั้งแล้ว
มึงลงมามึงโดนกูแน่
ลงมา
ไปก่อนดีกว่าเนาะนะครับ เอาสิ้นสุดการชมสัตว์แล้วนะครับส่วนยีราฟม้าลายนกกระจอกเทศกวางกูดูวัววาดูซี่นะครับเอารถส่วนตัวขี่ไปด้านบนสองกิโลเนาะ
โอ้แต่ว่ายีราฟบ่มี
อยู่ซ้ายมือเขาเรียกว่าสะพานสกายวอล์กนะครับสะพานกระจกความสูงสิบแปดเมตรไม่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วชมฟรีได้เลยตรงข้ามกับยีราฟจะเป็นสวนน้ำแล้วก็ช้าง สวนน้ำวันนี้ถ้าใครไม่มีชุดว่ายน้ำมาด้วยด้านบนก็มีให้เช่า ถ้าใครไม่อยากเช่าชุดว่ายน้ำอยากเอาชุดที่ใส่มาวันนี้ลงเล่นเลยได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ให้เราเล่นซ้ายมือตรงนี้นะปลาชะโดมันตัวใหญ่ขึ้นมาเสียผ่าไปเหลือแท้พวกนี้ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ให้เราเลือกเอาเลยชอบเล่นตรงไหนนะครับ ให้เราเดินขึ้นไปทางด้านขวามือได้เลยนะครับ แมวน้ำโชว์ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับรอบสุดท้ายน้ำ แมวน้ำจากแอฟริกาใต้
มาแล้ว
ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาทนะครับอ้าวถึงแล้วลงได้เลยครับ
ครับ
ค่ะเว้าม่วนแท้วะ